วันนี้ผมจะมาสอนใช้น้ำหมักบำรุงต้นไม้นะครับ น้ำหมักจากมูลไส้เดือนนะครับ ขวดละ 50 บาทนะครับ ของถูกและดีมีอยู่จริงนะครับ การันตีได้จากผลงานที่ผ่านมาของเรานะครับ จากลูกค้าเดิมนะครับ คู่มือการใช้จริงแล้วก็จะมีฉลากติดอยู่ที่ข้างขวดนะครับ ก็จะบอกว่าเก็บได้ 1 ปีในที่ร่มไม่ตากแดดนะครับ ทีนี้วิธีการใช้นะครับ ก็นอกจากจะใช้ตามคู่มือแล้วนะครับ ผมก็มีวิธีแนะนำแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้อง ใช้ตามฉลากเป๊ะๆก็ได้นะครับ อย่างถ้าเรามีบัวรดน้ำนะครับ บัวรดน้ำนะครับ เราเติมน้ำลงไปในบัวปั๊บนะครับ น้ำหมักเนี้ยครับบอกไว้เลยนะครับว่าไม่มีกลิ่นนะครับ แล้วก็น้ำหมักเนี่ยครับไม่ได้มีฤทธิ์ร้อนแรงที่จะทำให้ต้นไม้เราตายได้นะครับ เพราะว่าน้ำหมักมีฤทธิ์เย็นนะครับ นี่นะครับ สมมติบัวนี้ผมก็เทลงไปเลยครับ กะลงไปครับ แค่นี้เองครับ แล้วก็คนคนคนแล้วก็นำไปรดต้นไม้นะครับ ถ้าใครมีฟอกกี้แบบนี้นะครับ มีถังพ่นแรงดันแบบนี้นะฮะ อันนี้ประมาณ 2 ลิตรนะครับ เติมน้ำขึ้นมา เทลงไป เท่านี้เองครับ หรือจะกะใส่ฝาแบบนี้นะครับ สัก 5-10 ฝาก็ได้ครับ หรือว่าจะเทเหมือนผมเมื่อกี้ครับ ปึ๊บเนี่ยครับ ใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ ใส่น้อยก็ไม่เป็นไร ขอเราได้ใส่น้ำหมัก แล้วก็หลายคนถามว่าใช้แบบไม่ต้องผสมน้ำได้หรือเปล่านะครับ คำตอบก็คือได้นะครับ อย่างผมมีฟอกกี้เล็กนะฮะ ผมก็เทลงไปนะครับ เทลงไป ไว้ในขวดนี้เลยนะครับ เวลาที่เราจะใช้แล้วก็เอาไปพ่นต้นไม้ของเราได้เลยนะครับ ก็พ่นไปได้โดยตรงเลยนะครับ พ่นที่ใบนะครับ พืชบางชนิดจะมีความมันอย่างเช่นพวกบอนแบบนี้ครับ ถ้าพ่นใบไม่ได้ก็เน้นพ่นที่โคนต้นนะครับ เน้นพ่นที่โคนต้นแบบนี้ลงดินไปเลยครับ ถ้าวันไหนฝนตกไม่สามารถที่จะพ่นใบได้นะครับ ก็ให้ผสมน้ำหมักในบัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้รดลงดินได้เลยครับ ก็ได้ผลดีเหมือนกันนะครับ การพ่นนะครับ ผมก็แนะนำให้พ่นในช่วงเช้าไม่เกินเที่ยงนะครับ จะได้ผลดีมากนะครับ ถ้าเราพ่นตอนเย็นนะครับ จะทำให้น้ำหยดน้ำเกาะที่ใบต้นไม้ของเรานะครับ ก็จะเสี่ยง ของการเป็นเชื้อราทางใบได้นะครับ พ่นทุกวันได้เลยนะครับ หรือว่าจะเว้น 3 วันครั้งนะครับ หรือ 7 วันครั้งนานๆครั้งก็ได้นะครับ ขอให้เราได้ใช้กับต้นไม้นะฮะ ต้นไม้ก็จะ เจริญเติบโตดีนะครับ พวกที่ต้นไม้ไม่ดอกก็จะดอกดี สีไม่สวยนะครับ สีก็จะกัดสีดีนะครับ ลูกค้าเดิมของผมนะครับ ที่เคยใช้น้ำหมักไปแล้วนะครับ ได้ผลดีไม่ดีอย่างไรนะครับ อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมหน่อยนะครับ